กลิ่นปากที่มาจากปัญหาเหงือกและฟัน ต่างจากปัญหาโรคไตยังไง กลิ่นปากไม่ได้มาจากฟันเสมอไปนะครับ บางคนคิดว่าเป็นหินปูน แต่จริงๆแล้วมาจากโรคไต ถ้าสังเกตให้ดีจะพบเหงือกแดง ฟันเหลือง มีน้ำลายเหนียว สาเหตุก็มาจากคราบพลัคและแบคทีเรียสะสม ส่วนกลิ่นปากที่มาจากโรคไตมักมีกลิ่นฉุนคล้ายๆกลิ่นปัสสาวะหรือกลิ่นแอมโมเนีย สังเกตอาการได้จากการที่น้องดื่มน้ำเยอะ ฉี่บ่อย ร่างกายผอมลง ต้นเหตุก็คือไตกรองของเสียไม่ได้ทำให้ยูเรียคั่งในปัสสาวะหรือในเลือดเยอะก็จะมีกลิ่นระเหยออกทางปากได้ วิธีการเช็คเบื้องต้นก็คือ ถ้าแปรงฟันแล้วพ่นสเปรย์ดูแลปากและฟันแล้ว แต่ก็ยังมีกลิ่นควรรีบไปพบหมอเพื่อตรวจเลือดและเช็คปัสสาวะครับเพราะอาจไม่ใช่แค่ปัญหาฟัน แต่คือปัญหาของโรคในระบบร่างกาย งานวิจัยจาก Journal of Feline Medicine and Surgery ในปี 2020 ยืนยันว่ากลิ่นปากเป็นสัญญาณเบื้องต้นของปัญหาโรคไตเสื่อมเรื้อรังในน้องแมว เพราะน้องแมวที่สูงวัย มีแม่ๆหลายคนเล่าให้หมอฟังว่า ตอนแรกคิดว่ากลิ่นปากธรรมดา ซื้อขนมให้กิน ใช้สเปรย์พ่นปาก แต่กลิ่นก็ไม่หาย พอไปตรวจกับหมอ น้องเริ่มเป็นโรคไตแล้ว เธอพูดถึงทั้งน้ำตาเลยนะครับ ว่าถ้ารู้เร็วกว่านี้ น้องคงไม่อาการหนักขนาดนี้ วิธีการดูแลเบื้องต้นเกี่ยวกับกลิ่นปาก เราสามารถแปรงฟันให้น้องได้ ใช้สเปรย์พ่นหรือให้ขนมขบเคี้ยว ที่ช่วยให้น้องลดกลิ่นปากหรือคราบหินปูนลงได้ ถ้าเป็นปัญหาโรคไตควรพาไปพบสัตวแพทย์ทำการรักษา และให้อาหารที่ช่วยดูแลโรคไต และอย่ามองข้ามว่าปัญหากลิ่นปากและฟัน อาจจะมากกว่าปัญหาเหงือกและฟัน หรือปัญหาโรคในช่องปากก็ได้ครับ บางครั้งนะครับกลิ่นปากก็เป็นสัญญาณเตือนให้รู้ว่าไม่ได้เป็นแค่กลิ่นปากเท่านั้น แต่อาจจะเป็นโรคของระบบร่างกายที่สำคัญอย่างไตก็ได้ เพราะหมาแมวเขาพูดไม่ได้หมอเลยต้องออกมาพูดแทนเขาครับ